ทำไมเขาเลี่ยงไม่โจมตีคณะราษฎรด้วยล่ะครับ ทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกัน แสดงว่านักวิชาการพวกนี้มีอคติกับเจ้า แต่กับคณะราษฎรกลับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
การปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงถ้าประสบความสำเร็จเป็นนักปฏิวัติไม่ประสบความสำเร็จ กลายเป็น กบฏนั่นเองหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้หลักคิดของเขาซึ่งมันโคตรโบราณ 200-300 ปีที่แล้วอะนะฮะเอามาใช้สะท้อนให้เห็นเชิงหลักคิดเชิงวิชาการให้เห็นชัดเจนว่า พวกนี้นักก๊อปปี้คอมมิวนิสต์นักก๊อปปี้ประชาธิปไตย เขาลืมไปว่าการเลือกตั้งที่เหมาะสมที่สุด คือต้องเหมาะสมกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา การเลือกตั้งที่ดีที่สุด คือการเลือกตั้งที่เหมาะสมที่สุด ประชาชนจึงต้องเข้าใจรู้หลักคิดทางการเมืองเป็นกลยุทธ์หลอกลวง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหุ้นส่วนฮะ ที่ร่วมกันสนับสนุนสถานีฮะแก้ปัญหาน้ำท่วม ซึ่งที่สตูดิโอนี้ก็เกิดน้ำท่วมสีตอนนี้ก็คงเห็นเนี่ยกระดำกระดัง <laughs> ก็อยู่ระหว่างการทำต้องใช้เวลานะครับจะใช้งบประมาณในการปรับปรุงประมาณ 150,000 บาท นะฮะตอนนี้ก็มีหุ้นส่วนสนับสนุนมาประมาณ 110,000 บาท นะครับก็ ยังค้างอีกประมาณสัก 40,000 บาท นะครับก็เรียนหุ้นส่วนทราบแล้วกันนะฮะถ้าหุ้นส่วนท่านใดร่วมสนับสนุนก็ยินดีนะครับผ่านทางบัญชีของทางมูลนิธิซึ่งทีมงานก็จะเอาขึ้น ทั้งใต้คลิปทั้งบนคลิปให้เห็นในช่วงระหว่างนี้ <coughs> นะครับ แล้วก็เราก็จะจ่ายเงินเดือนทุกๆ15 วันนะสำหรับพนักงานเดือนละ 40,000 บาท อัตราเฉลี่ยของพนักงานทั้งหมด นะครับเอาล่ะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องหลักคิด ของม็อบ3นิ้วนะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะอ้างประชาธิปไตยแต่หลักคิดโดยส่วนใหญ่ จะไปทางฝ่ายซ้ายหรือคอมมิวนิสต์นั่นเอง
ช่วงที่ผ่านมามีการจัดงานเสวนาขึ้นที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งวิทยากรคนสำคัญในวันนั้นคนหนึ่งเขาได้พูดถึงประเด็นทางประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทย โดยได้ทึกทักเอาเองว่ากระบวนการเปลี่ยนถ่ายจากรัฐเก่าไปสู่รัฐใหม่ของสยาม ในช่วงรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 มีความคล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นในจักรวรรดิรัสเซียสมัยพระเจ้าซาร์
นักวิชาการคนนี้นะครับเขาเปรียบเทียบว่าสยามกับรัสเซียเนี่ยมีเส้นทางการพัฒนาการของรัฐที่คล้ายกันมากๆโดยเฉพาะรูปแบบของการเป็นประเทศเจ้าจักรวรรดิ ซึ่งรัสเซียเนี่ยบังคับให้รัฐต่างๆภายใต้การปกครองเปลี่ยนไปใช้ภาษาเดียวกันทั้งอาณาจักรซึ่งนั่นก็คือภาษารัสเซียโดยให้ใช้เป็นภาษาทางการพูดอ่านเขียนส่วนภาษาท้องถิ่นเนี่ยถูกทำให้หายไปซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า Russification หรือกระบวนการทำให้กลายเป็นรัสเซีย
หลังจากนั้นก็มีนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเชียงใหม่อีกท่านได้เสนอความเห็นว่าบางทีการพยายามทำลายท้องถิ่นทั้งของสยามและรัสเซีย อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอยู่ก็ได้ ไม่รู้ว่านักวิชาการสองท่านเนี่ยเขาคิดเองเออเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษที่หาอ่านได้ทั่วไปเช่นงานเขียนชิ้นหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติแล้วก็มีการเอาไปอ้างอิงกันอย่างแพร่หลายด้วยนะครับก็คือผลงานซึ่งเดิมทีเป็นวิทยานิพนธ์ของดร.เตช บุญนาคเรื่องการปกครองระบบเทศาภิบาลของประเทศสยามพ.ศ. 2435 ถึง 2458 หรือ The Provincial Administration of Siam ซึ่งเป็นวิทยานิพนธ์ที่เสนอต่อมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษโดยงานชิ้นนี้เนี่ยได้พูดถึงพัฒนาการของสยามในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 ว่าการปฏิรูประบบราชการในตอนนั้นเนี่ย มีความจำเป็นอย่างมากแล้วก็รัฐสมัยใหม่ทุกรัฐบนโลกเนี่ยเขาก็ทำกันเพียงแต่ว่าประเทศแรกๆที่สยามใช้เป็นแบบอย่างคือประเทศอังกฤษไม่ใช่รัสเซีย ส่วนที่บอกว่ารูปแบบพัฒนาการของสยามเนี่ยเหมือนกับรัสเซียจนถึงปัจจุบันนี้เรายังไม่พบความเกี่ยวข้องระหว่างการจัดการปกครองของสยามกับรัสเซียเลยนะครับอย่างเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสยามในสมัยพระเจ้าซาร์ที่ทางรัสเซียจัดเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติหรือแม้แต่เอกสารที่กรมสมเด็จพระเทพได้ทรงไปค้นคว้าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสยามและตะวันออกไกลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 และได้ทรงนำสำเนากลับมาเป็นจำนวนมาก ก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ เอกสารเหล่านี้บางส่วนเนี่ยยังได้รับการแปลจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้รับการตีพิมพ์โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวาระ100 ปีความสัมพันธ์สยามรัสเซียด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสยามมีพัฒนาการของรัฐที่ได้รับแบบอย่างมาจากรัสเซียจริงก็ต้องมีหลักฐานอยู่ในเอกสารชั้นต้นของรัสเซียหรือของสยามด้วยสิครับแต่นี่ไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติฐานเลื่อนลอยนี้ก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องเหลวไหล
และนอกจากนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดกันให้ชัดๆเลยก็คือการที่เขากล่าวหาว่ารัฐส่วนกลางของสยามพยายามจะกลืนกินวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างเช่นเชียงใหม่อีสานหรือทางใต้นะครับนักวิชาการคนนี้นะครับเขาพูดในเวทีเสวนาในวันนั้นว่าสยามยึดครองหัวเมืองต่างๆด้วยการทำลายภาษาถิ่นและบังคับให้ใช้ภาษากลางซึ่งเป็นวิธีที่เจ้ากรุงเทพเนี่ยใช้ทำลายท้องถิ่นอันนี้มั่วโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ใช่ คือเขาต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการปฏิรูปไปสู่รัฐสมัยใหม่เนี่ยมีความเป็นทางการต้องมีระบบราชการ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนครับที่จะต้องมีภาษากลางไว้ใช้ร่วมกัน คุณลองคิดดูสิครับ ประชากรท้องถิ่นในดินแดนสยามตอนนั้นเนี่ยมีทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมาย ทั้งสยาม ลาว ไทยใหญ่ ล้านนา มาลายู แขก อินเดีย จีน มอญ พม่า เยอะแยะมากมายยังไม่รวมชนเผ่าต่างๆอีกหลายสิบชนเผ่าที่กระจายอยู่ตามทุกพื้นที่ ถ้าไม่มีการกำหนดภาษากลางให้ใช้ร่วมกันเพื่อติดต่องานราชการหรือว่าเพื่อสื่อสารเรื่องสำคัญเร่งด่วนต่างๆ มันก็เละสิครับ กว่าจะคุยกันรู้เรื่องระบบราชการก็พังกันพอดี
แล้วการที่บอกว่ารัฐบังคับให้ใช้ภาษากลางจนเป็นการทำลายภาษาท้องถิ่นเนี่ยอันนี้ยิ่งไม่จริงครับเพราะว่าชาวสยามในทุกพื้นที่เนี่ยเขาก็ใช้ภาษาถิ่นกันในการพูดนะครับส่วนการเขียนการอ่านเขาก็ใช้ภาษากลางในการสื่อสารร่วมกันมันเป็นเรื่องปกติมากครับตรรกะมันก็คือว่าไม่ใช่ว่าพอไปพูดภาษากลางแล้วเนี่ยเขาห้ามพูดภาษาท้องถิ่นซะเมื่อไหร่ล่ะครับคุณลองดูสิทุกวันนี้คนเหนือเขาก็ยังอู้กำเมืองกันเวลาอยู่บ้าน
มึงเป็นผีบ้ากะ
แต่พอเวลาเขาไปทำงานเขาก็พูดภาษากลางกันปกติไม่ดีเหรอครับพูดได้ทีเดียวสองภาษาเลย
จริงๆแล้วปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้คนท้องถิ่นยังพูดภาษาถิ่นได้ก็คือครอบครัวหรือชุมชนนะครับ คุณเคยเห็นไหมครับ บ้านไหนที่พ่อแม่เขาไม่พูดภาษาถิ่นกับลูกแล้ว พอรุ่นลูกโตขึ้นเขาก็ไม่พูดภาษาถิ่นหรือเขาก็ฟังไม่ออกแล้ว เรื่องแบบนี้เกิดมาจากการปลูกฝังของครอบครัวนะครับ อย่าลืมว่าภาษาถิ่นเนี่ยกำเนิดมาก่อนเกิดรัฐชาตินะครับ ดังนั้นคนที่จะรักษาไว้ได้ก็คือคนท้องถิ่นสิครับ ไม่ใช่รัฐ อะไรก็โทษรัฐไทยเนี่ยผมว่าไม่ make sense นะครับ ในความเป็นจริงแล้วรัฐไทยไม่เคยห้ามประชาชนพูดภาษาถิ่น หรือแสดงออกถึงความเป็นท้องถิ่นเลย
ผมยกตัวอย่างให้อันนึงชัดๆเลยนะครับอย่างในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยมีการออกนโยบายเลยนะครับว่าในเมืองที่มีชาวมาลายูมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมากอย่างเช่นปัตตานีสตูลเนี่ยข้าราชการสยามในเมืองเหล่านี้จะต้องพูดมาลายูให้ได้ใครที่พูดได้เนี่ยนะครับส่วนกลางก็จะมีการเพิ่มเงินค่าเบี้ยภาษาให้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กล่าวหาว่ารัฐไทยสมัยนั้นไม่สนับสนุนภาษาท้องถิ่นเนี่ยเป็นการโกหกกันทางวิชาการชัดๆเลยครับ
และที่สำคัญถ้านโยบายการสร้างชาติของรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 6 ไม่ดีจริง คณะราษฎรคงไม่รับไม้ต่อมาใช้หลัง 2475 หรอกใช่ไหมนะครับ นี่อย่าว่าไปนะครับ ยุคจอมพลป.เนี่ยแนวคิดชาตินิยมโคตรเข้มข้นเลย ถ้านักวิชาการบางคนเขาพยายามที่จะโจมตีรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 6 แล้วเนี่ย ทำไมเขาเลี่ยงไม่โจมตีคณะราษฎรด้วยล่ะครับ ทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกัน แสดงว่านักวิชาการพวกนี้มีอคติกับเจ้า แต่กับคณะราษฎรกลับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีจรรยาบรรณทางวิชาการครับ
เราเห็นเชิงปรากฏการณ์นะครับเพจลือ เขามีการนำเสนอเรื่องนี้คือหลักคิดของนักวิชาการฝ่ายซ้ายหลักคิดม็อบ3นิ้ว นะครับหลักคิดของกลุ่มพรรคส้มที่มีการเคลื่อนไหวหลักคิดที่เขาเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับที่น่าสนใจคือเป็นหลักคิดเมื่อ200 ปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย นะครับหลักคิดเหล่านี้ ถูกนำมาสอดใส่พูดซ้ำๆนะฮะจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะฮะถูกเอามาเปลี่ยนแปลงทางความคิดกับประชาชนคนรุ่นใหม่นะครับที่เรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ดมีหลักคิดมาจากประเทศจีน นะครับซึ่งทฤษฎีเรดการ์ดนี้ก็มีการปลุกระดมขึ้นมาในประเทศจีนหลักนี้นะเกิดขึ้นจนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองการปฏิวัติวัฒนธรรมนะให้เด็กเยาวชนวัยรุ่น เล่นงานบิดามารดาของตนเองในยุคอดีตที่ผ่านมาจนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ประชาชนในประเทศ 10% เสียชีวิตก็ประมาณ10 ล้านคนที่ตายสงครามยาวนานหลายสิบปี นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลักคิดนี้ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นักวิชาการและม็อบเหล่านี้นะครับจัดชูเรื่องของนะครับ การตั้ง หรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ถึงจุดจุดหนึ่งเขาเข้าใจว่าโอ๊ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงการปกครองเขาก็เถียงกันจะเป็นประชาธิปไตยหรือ จะเป็นสังคมนิยมดีหรือจะมารวมกันนะฮะ เป็นสังคมนิยมประชาธิปไตยเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่พักใหญ่ นะครับตกลงก็ไม่ได้ข้อสรุปว่าถ้าเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาจะเป็นอะไรกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์ หลักคิดเหล่านี้เนี่ย มันคืออะไรเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นกลยุทธ์เชิงหลอกลวง นะครับเพื่อใช้อะไรเพื่อใช้ประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นโดยหลอกมุ่งหลอกอะไรเป็นสำคัญกลยุทธ์นี้ หลอกเด็ก ที่ไม่มีความรู้เรื่องการเมืองอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนอ้างเรื่องของประชาธิปไตย อ้างเรื่องความยุติธรรมล่าสุดธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจออกมาเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา 112 และไม่ใช่แค่ยกเลิกให้มีการนิรโทษกรรมมาตรา 112 ทำไมทราบไหมฮะ เพราะเขากับพวกเขาถูกดำเนินคดีในข้อหานี้ซึ่งถ้าศาลลงโทษจะมีโทษจำคุก3 ถึง 15 ปี เฉลี่ยก็จำคุกประมาณ7 ปี นะครับนั่นหมายความว่าถ้าปล่อยให้มีการลงโทษโอกาสติดคุกสูงเลยทีเดียว เขาจึงขอให้มีการนิรโทษกรรมตัวเอง นะครับทำไมอ่ะพลาด ใช้คำพูดวาจาภาษาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้โดนคดีเดียวโดนเป็นหลายคดีเลยทีเดียวนะครับและก็โดนไปครบถ้วนหน้าทุกรายเลยนะครับมีรายหนึ่งล่าสุด ปรากฏว่านะใช้โครงการที่ชื่อว่าปล่อยเพื่อนเราสุดท้ายหลบหนีออกนอกประเทศหลังจากได้รับการประกันตัว เห็นไหมฮะเสียงนี้เริ่มชัดขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจหลักคิดทางการเมืองของพวกเขาในภาคปฏิบัติการคือกลยุทธ์ทางการเมืองฮะ เพื่อหลอกเด็กนิสิตนักศึกษาเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ผ่านมา ในประเทศไทยเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนคือเหตุการณ์6ตุลา นะครับ14ตุลาไม่ใช่นะครับเป็นเหตุการณ์6ตุลา19หลอกนิสิตนักศึกษานะครับอ้างต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะครับสุดท้ายปรากฏว่าหลังจากเจอการสลายการชุมนุม นิสิตนักศึกษาทั้งหมด เข้าป่า ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน ก่อนหน้านี้มีการปลุกนิสิตนักศึกษาขึ้นมาอ้างว่าต้องเป็นประชาธิปไตยต้องให้เกิดความยุติธรรมเพื่อให้เกิดความทัดเทียมเสมอภาค หลักคิดนั้นถูกเอามาใช้ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา และปัจจุบันยังหยิบยกมาใช้อยู่สุดท้ายถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งพรบคอมพิวเตอร์และมาตรา 112 นะครับรวมทั้งมาตรา 116 ด้วยเป็นกบฏในราชอาณาจักรด้วย นะครับ113 ด้วย นะ116 ด้วยเรื่องของความมั่นคงนะครับโดนไปทุกเม็ดเลย ทำให้ตอนนี้เขาบอกคดีต่างๆเนี่ยไม่ใช่112คดีต่างๆยกเลิกนิรโทษกรรมให้หมด ทั้งหมดคืออะไรทราบไหมฮะ คือสิ่งที่เขาทำ นะครับ การปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงถ้าประสบความสำเร็จเป็นนักปฏิวัติไม่ประสบความสำเร็จ กลายเป็น กบฏนั่นเองหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้หลักคิดของเขาซึ่งมันโคตรโบราณ 200-300 ปีที่แล้วอะนะฮะเอามาใช้สะท้อนให้เห็นเชิงหลักคิดเชิงวิชาการให้เห็นชัดเจนว่า พวกนี้นักก๊อปปี้คอมมิวนิสต์นักก๊อปปี้ประชาธิปไตย เขาลืมไปว่าการเลือกตั้งที่เหมาะสมที่สุด คือต้องเหมาะสมกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา การเลือกตั้งที่ดีที่สุด คือการเลือกตั้งที่เหมาะสมที่สุด ประชาชนจึงต้องเข้าใจรู้หลักคิดทางการเมืองเป็นกลยุทธ์หลอกลวงนะครับเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
โดยธรรม ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารชาติจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้ เกียรติชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชาว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องในเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
<laughs>
ผู้ทรง